สวัสดีครับ วันนี้ไม่ใช่ blox fruit นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับผม อยู่กับในแบบ Voice Control นะครับผม อยู่กับพ่อหนุ่มโซแซดอิเซเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกท่านผู้ชมตอนนี้เลยว่า ใครที่แบบว่าขอผมแบบไปพาลงดันหรือพาแบบไปลงดันหรือลงล่าเจ้าทะเลอะไรก็ไม่รู้ทุกสารพัดอะไรเงี้ย ผมบอกตามตรงเลยว่า เอาตามตรงนะครับผม ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกครับผมไม่มีเวลาจะนั่งฟาร์ม blox fruit หรอกครับผม เพราะว่ามันช่วงนี้มันงานยุ่งเยอะมากครับผม จริงๆ เอาตรงระหว่างกับเล่นเกมอ่ะผมก็ไม่ได้ติดงอมแงมขนาดนั้นนะครับผม ส่วนใหญ่ผมแบบว่าจะจะตัดคลิปอะไรเงี้ยแบบก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันใช่ไหมนะครับ ผมใช้เวลาอัดคลิปแค่ สามสิบ นาทีหรือถึงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ไม่ได้ถึงแบบประมาณ สี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ยแบบเล่นเกมถึง สี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมไม่ถึงหรอกครับผม ถ้าบอกพูดใช่ไหมบาง quest อะที่แบบต้องใช้เวลานานมาก สี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ย อย่างเช่นจะทำดาบสามเล่มอะไรเงี้ย ผมบอกเลยไม่มีเวลาทำขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะเกินไปแล้วก็ไม่สะดวกการทำด้วย ผมบอกแล้วไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกครับผม ถ้าจะให้ผมแบบว่าให้ไปลงดันอะไรช่วยทำเผ่าอะไรเงี้ยแบบโอ้โหผมบอกเลย ไม่มีเวลาแน่นอนอะเอาตามตรงนะครับผมว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกนะครับผมไม่มีเวลาจะว่าง ไม่มีเวลาจะมานั่งฟาร์มทั้งวันหรอกนะครับผม เอาจริงไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับผมต้องเข้าใจผมด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ในแมป voice control นะครับผม ไม่ใช่ voice ที่เป็นของกินนะครับผม ก็เราก็กดไปเลย ผมว่านะ ผมเล่นแบบแบบนี้ใช่ไหมต้องมีอาการเสียงหลุดแน่นอน โดด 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 ดึงดัง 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 ดึง สาม สอง หนึ่ง เด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อ เด้อเด้อดังเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอไปปิดกระจกแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาว่า
One hour later.
โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ปิดอันนี้แล้วนะครับผม ปิดกระจกแล้วนะครับผม คือไม่อยากให้รบกวนชาวบ้านเขานะครับผม อูลาโอ้ยหลังอูลา อูลา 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 ข้าวมันไก่โอ้ยเจ็บหัว ข้าวมันไก่โอเค ข้าวมันไก่ พัทยา พัทยา ตึงซ้ำ ตึงซ้ำ ตึงซ้ำตึงซ้ำ ตึงซ้ำ ดึงซ้ำตึงไป let's go โอ้ยเกือบตก รอด โอเครอดเรียบร้อยต่อไปก็โอ้โห เสิร์ชแยดเอาล่วงเลย <laughs> ลาลา ลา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  ลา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  โอ้โหยากนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโดดอย่าเพิ่งโดด ตอนจังหวะ โอเค โดดเรียบร้อย checkpoint โอเคไปไปไป let's go let's go ลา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 ไอ้อันนี้ตู้สุ่มอะไรวะ ดึงหนัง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  อ๋อ go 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 ไปโอเคได้ละ ยังบอเอาล่วง <laughs> ยังบอนี่ยังล่วงเลย เอา ทางไหนวะอ๋อทางนี้ทางนี้กดโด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 ดไป โดดดึงดังโอเคดึงดังต่อดึงดังดึงดังดึงดังโอเค เยี่ยมไป go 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 let's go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  ไปโอ้ยติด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  ติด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 โอเคได้ละ เดี๋ยว ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปกินน้ำก่อนเริ่มคอแห้งแล้วไม่ไหวแล้ว
One hour later.
โอ้ยล่วงอีกแล้วท่านผู้ชมเอ๋ย จะได้ขึ้นไปไหมเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดึงดัง ดึงดัง โอเคได้ละ ไปไหนต่อวะ อ๋อทางนี้ ดึงเอ้ยเอ้าเดินเฉยเลยงง ดึงดังดึงดึงดึงดัง อ๋อ เอาล่วงอีก เอาใหม่เอาใหม่โดดดึงดังโดดโดดไปโดดโดดอย่าหยุดอย่าหยุดโดดโดดไปโดดไป โดดโดดโดด โดด โดด โดดตัวนี้ โดด เอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว โดด โดดโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยปิดก่อนปิดก่อนเอ้ยอย่าอย่าเฮ้ยปิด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 ไปได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งไม่เอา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 มันไล่มันไล่มันไล่แล้วมันไล่แล้ว มันไล่มันไล่ มันไล่แล้วมันไล่แล้วฮัลโหล เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ไปละลาก่อย <laughs> ข้าวมันไก่จ้าข้าวมันใจข้าวมันไก่ราคายี่สิบห้าบาทฮัลโหล เอาน่วงอีกแล้ว โอ้ ขยันล่วงขยันล่วงคักแท้นี่ ของแท้ของแท้ ของแท้ โดดโดดไปโดดไปโดดโดดโดดข้าวมันไก่ฮัลโหล ยูเคยกินข้าวมันไก่ไหม <laughs> เอาล่วงอีกแล้ว เป็นอะไรกับข้าวมันไก่ฮัลโหล เอาใหม่เอาใหม่เอาล่วงอีกแล้ว เกมดีฮัลโหลโดดโดด voice chat มันบั๊กแล้วฮัลโหล โดดไป โดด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  โอ้มันมันมันลื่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 นแล้วฮัลโหล <laughs> มันลื่นมันลื่นต้องโดดตลอดเวลา ยูเข้าใจไหมต้องโดดตลอดเวลา เฮ้ยอันนี้อันนี้เรื่องของแท้ เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงขอร้องอย่าล่วง โอ้ยรอดได้ไงโอ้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  เป็นอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยอะไรวะ ลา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  เดี๋ยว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 เฮ้ยอย่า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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างนี้เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เล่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  เป็นอะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้ว โอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับผมตอนนี้เราก็ อยู่ในด่านที่เจ็ดแล้วนะครับผมผมบอกเลยผมผมบอกเลยว่าใช้เสียงโคตรเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ ปาต่อต่อ โดด ถึงดัง จัมสแกร์ It's mean Mario อ้าวมาริโอร่วงเลย เอาเอาเอาใหม่นะ เออ Oops เสียงเสียงอุ้ย ไม่ไหวแล้ว เสียงโคตรทุเรศเลย ผมอยากดูตอนผมอยากดูตอนตัวเองที่อัดคลิปมากเลยดูย้อนหลังอยาก ผมอยากดูมากเลยมันสภาพเสียงมันเป็นยังไงวะเนี่ยอยากดูมากเลย อุ๊ปส์ อืช อืช อืชโอเค เออ โอเค ปอใจเย็นหนุ่มน้อย ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆนั่นแหละโอเคสวยงามมาก ไอ้หนุ่มแบทแมนแบทโมบิล ใจเย็นโดดดำติงกงปลาร้าหล่นตู้แช่น้ำปลาต้มเปื่อยจริงไหมเยี่ยมเลยอยู่ในจุดที่แปดแล้วโอเคต่อโดดหำเฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เราพูดอะไรนะอะไรนะอะไรอะไรเมื่อกี้นี้นะ โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ช่างมันเถอะโอเคดำ ดิ่ง ดำดิ่งดำไอ้ ห่อ เอ้ย อะไรวะ ผมว่าเริ่มยากขึ้นแล้วเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมแบบเริ่มไม่ไหวแล้วโอเคโอเคโอเคเสียงเริ่มไปแล้ว โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายเสียงแหบมากท่านผู้ชมบ๊ายบาย บาย